พอเรารู้สึกตัวเองสำคัญแล้ว เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาในอดีตกำลังเจออยู่ มันเกิดมาเพื่อเราแล้วมันดีกับเรามากๆ คราวนี้เราจะเริ่มชอบตัวเองแล้ว คำว่าชอบตัวเองไม่ได้แค่ร่างกายนะ เราจะชอบบ้านที่เราอยู่ เราจะชอบคู่ชีวิตของเรา เราจะชอบลูกของเรา เราจะชอบเพื่อนบ้านของเรา เราจะชอบอะไรที่เรามีอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นเวลาเราชอบสิ่งที่มีอยู่ในชีวิต เราจะเริ่มกลับเข้าสู่ปัจจุบันขณะ แล้วปัจจุบันขณะนี่แหละที่เป็นของเราจริงๆ แต่เราจะเข้าไปสู่ตรงนี้ได้ เราต้องชอบมือถือ ชอบกล้อง ชอบห้อง ชอบแอร์ ชอบแมว ชอบทุกอย่างที่เรามีอยู่ณตอนนี้ เพราะเรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันกำลังส่งมาสู่จุดที่เราอยู่ตรงนี้ คือจุดที่เป็นปัจจุบัน พอเราเริ่มชอบทุกสิ่งที่เป็นเรา เราจะเริ่มตื่นเช้าเอง ไม่ต้องไปฝืน เราจะไม่อยากนอน เราจะแบบอยากตื่นมาทำนู่นทำนี้ เราจะเริ่มรักษาสุขภาพแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อมันชอบเนี่ย มันก็อยากอยู่ให้มันนานขึ้น เราอยากกินอาหารคลีนเอง อยากออกกำลังกายเอง และเราอยากทำดีกับคนรอบข้าง เพราะว่ามันไม่ได้ทำเพราะหน้าที่ แต่มันทำเพราะว่าเราชอบตัวเองและเราชอบเขา เพราะนั้นมันต้องเริ่มมาจากชอบตัวเอง พอเราชอบตัวเอง เราจะปฏิบัติดีกับสามี กับลูก กับคนรอบข้าง มันจะไปเป็นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคาดหวังอะไร เพราะเรารู้ว่าถ้าเขาให้มันก็คือความสมหวัง ถ้าเขาไม่ให้มันก็คือบทเรียน ถ้าเราเจ็บแสดงว่าเรามีชุด mindset ที่มีปัญหาอยู่ เราก็ค่อยๆหา